วันนี้จะมาพูดถึงประสบการณ์ใช้งานกระเป๋า Element Tote Size S เวลาก้าวใส่ของปกติเนี่ยกระเป๋ามันจะปิด มันปิดด้วยแม่เหล็ก ขนาดกระทัดรัด มุมด้านข้างมันก็จะไม่ได้พองมาก Blender Bottle นะ ไซส์ ยี่สิบห้า ออนซ์ใส่เข้าไปด้านข้างแบบนี้ มันก็จะไม่ล้นออกมา ปากขวดไม่โผล่ขึ้นมา ของในชีวิตประจำวันของก้าวเนี่ยคือช่องเนี้ยเพราะปกติก้าวไม่ได้พก iPad ออกไปข้างนอกก้าวจะใส่โทรศัพท์กับตัว AirPods ก็ใส่ลงไปช่องนี้เลย ช่องตรงกลางนี้ก็จะเป็นสรรพสิ่งของตัวเองเลยที่ต้องพกไปทุกที่ไม่มีไม่ได้เลย ช่องข้างหน้าที่มันเป็นสองช่องเล็กเนี้ย อย่างช่องนี้ก็จะพกหญ้าหวานออกไว้ข้างนอก ชาเขียวมัทฉะขมเกินไปก็เติมหญ้าหวานอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ใส่ลิปสติก ลิปมัน ซับมัน ยา ต่างๆ อะไรพวกนี้กระจุกกระจิกของผู้หญิงอ่ะ คือมันสามารถใส่ในช่องนี้ได้เลย แล้วช่องด้านข้างที่สามารถใส่ขวดได้อ่ะก้าวเลือกที่จะใส่พวกทิชชู่ แล้วก็แอลกอฮอล์ เพราะว่าก้าวรู้สึกว่ามันหยิบง่าย มันเป็นสิ่งที่ก้าวใช้บ่อยเวลาออกไปข้างนอก และช่องหน้านี้นะ ก็จะไว้ใส่บัตรจอดรถ คือมันเป็นช่องที่ก้าวสงวนไว้ให้เลยสำหรับการใส่บัตรจอดรถ เพราะว่าอะไร เฮ้ยบัตรจอดรถไปไหน เอาลงมาจากรถหรือเปล่า เอ๊ะมันอยู่ไหนใช่ไหมพุ่งมาที่ช่องนี้เลย แล้วก็เอามือล้วงหยิบออกมาได้เลย เนี่ย แล้วมันเป็นแม่เหล็กด้วยนะ ก้าวไม่รู้นะใครเอาไปใส่อะไรแต่ก้าวใส่บัตรจอดรถแล้วมันสะดวกดีแล้วเราปิดไว้ อ่า มันก็ไม่หล่นหาย แล้วอย่างพวกบิลที่เอาไปสแตมป์บัตรจอดแล้วพวกเนี้ยก้าวก็ใส่ไว้ช่องเดียวกันเลย ด้วยความที่เขาเป็นไซส์ S ปุ๊บเนี่ย ช่องแต่ละช่องที่ให้ดูไปมีแกอย่างช่องที่ใส่หญ้าหวานช่องใส่เครื่องสำอางกระจุกกระจิกของผู้หญิงใช่ป่ะ มันจะไม่ลึกมาก พอมันไม่ลึกมากปุ๊บอ่ะ มันทำให้การหยิบใช้มันสะดวก ถ้าสมมติว่าเป็นไซส์ M อ่ะเขาจะมีความแบบช่องมันยาว เขาไว้ใส่ขวดน้ำแหละ เวลาเราหยิบของอ่ะเราก็จะรู้สึกมันลึกๆ หรือบางทีเรามองไปเนี่ยเรามองไม่ค่อยเห็น เราต้องเอามือล้วง แต่สำหรับไซส์ S แล้วเนี่ยมันสามารถเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเราใส่อะไรไว้บ้างอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาตื้นกว่าก้าวก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานสะดวกมากกว่าไซส์ M พอมันมีไซส์ S เข้ามานะ